โอเคครับเขามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆนะฮะ Sweet Bonanza นะครับวันนี้มากันในช่วงเวลานะครับบ่าย2บ่าย3:56นะครับมาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้นะครับจะรอดหรือไม่รอดนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เป็นเกมในตำนานนะวันนี้ขอซื้อ free spin หนักๆไปเลยนะครับ 30K นะฮะมาดูกันหน่อยจะรอดหรือว่าจะร่วงครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมยอดฮิตสมัยแบบสมัยเดอะสมัยหนึ่งเลยนะ ผมเชื่อว่ายังไงวันนี้นะครับที่ผมเลือกเรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับเพื่อนๆมากันก่อนเลย โชว์โหดเป็นหนึ่งดอกครับ โอ้ยมาแล้วครับเพื่อนๆ ของแท้แน่นอนครับถ้าอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆ 27K คูณ100มาให้เห็นนะ แปลว่าอย่างนี้นะครับยังเหลือหมุนอีกเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะปังนะ อย่ามองข้ามเกมเก่าๆผมพยายามบอกอยู่ตลอดนะช่องผมก็จะรันเกมแบบเก่าๆนะครับรวมกับใหม่ด้วยปะปนกันไปนะฮะก็คือจะมีทุกรูปแบบแล้วก็จะหาช่วงเวลาที่ชัดเจนนะครับมาดูกันนะครับผม ยังเหลืออีก7หมุน โอ้โหว้าวว่ะ ว้าวว่ะเพื่อนๆอะไรวะเนี่ย งานงอกเลยครับ มา โอ้โหเบามากนะครับยังเหลืออีก3เปิดสุดท้ายนะฮะ สงสัยต้องไปต่อ สงสัยต้องไปต่อเพื่อนๆไม่ได้เรื่องละ บวกมา 5,000 ในแบน น้อยเกินบวกมา 5,000 นะเพื่อนๆอ่ะขอจัดต่อแล้วกันนะเพื่อนๆไม่ได้ฮะอย่างนี้มัน ค่อนข้างที่จะเบาบางไปนะครับบวกอยู่ที่ 5,000 ถ้าคนไม่คิดอะไรนะก็ถือว่า ก็เอาออกก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมขอไปต่อไม้ที่2ครับ ดูซิไม้2นะครับจะมาหนักกว่าไม้แรกหรือเปล่านะครับยังไงพยายามให้มันมาถึง 100% ก็คือวันนี้นะครับเอาเข้ามา 30K นะต้องมาอีก 30K เป็น 60K นะหรือว่า 60,000 นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับถ้าอย่างนี้ยับ โอ้โหของจริงของจริงฮะเพื่อนๆเละฮะ4 6 10 6 กับ 8ครับเป็น34ครับยับครับ 60K ตามคำบอก จบ ไม่พูดเยอะดูกันเอาเอง นี่ผมบอกแล้วก็คือ 100% ยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับคือไม่อยากจะให้มันไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ถ้าไปต่อเนี่ยมันจะยังไงนะครับจะมีเหตุการณ์ระทึกอะไรหรือเปล่าแต่ 100% ก็คือยังไงมันต้องดีดตัวออกมาแน่นอนนะครับยังไงมันต้องแตกออกมานะครับผม ก็คือเอาเข้ามา 2 เคหรือ 2,000 ก็จะบวกอีก 2 เคอย่างเงี้ยเป็น 4 เคนะฮะเพื่อนๆประมาณนี้บอกเข้าใจตรงกันนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับเพื่อนๆออกได้ออกเลยฮะ จบแล้วครับถ้าอย่างนี้ แม่งไม่ขึ้นเลยของใหญ่มาเม็ดเดียว เม็ดเดียวจริงๆใน10หมุนมาเม็ดเดียว โอเคก็ยังดีครับเพื่อนๆประมาณนี้นะบุญ3ไป นะครับ โอ้โหยับเละเทะเลย เละเทะเลยครับมาเกือบ70เครฮะในระยะเวลานะครับ ไม่ถึง5นาทีเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับใน Sweet Bonanza นะครับในช่วงเวลานะฮะณตอนนี้นะครับ4โมงเย็นเป๊ะๆแล้วนะครับลองไปลื้อดูกันเอาเองแล้วกันนะครับถ้าโดนใจ เพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับ step เรานะครับ concept เราเลิกให้เป็นเย็นให้ได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันคลิปนี้สวัสดีครับพอแยกย้ายไอ้เบน